นโยบายของรัฐบาลมีแนวทางที่ไปดึงดูดนักลงทุนในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วโลกนะครับซึ่งเหมาะกับสถานการณ์ของโลกในวันนี้นะครับที่เป็นมีการพยายามเข้ามาลงทุนในพื้นที่ของ ภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้มากนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนต่างๆเนี่ยไหลเข้ามาที่ประเทศไทยมากนะครับรวมถึงพื้นที่โดยรอบในส่วนของครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะเห็นว่าการเช่าขายพื้นที่ของกนอ.เนี่ยพุ่งทะลุเป้าหมายประจำปีไปด้วยซ้ำนะครับในทั้งปีเราตั้งเป้าหมายของเราไว้ว่าทั้งนิคมทั้งหมดของประเทศเราน่าจะเช่าขายได้ประมาณ 3,000 ไร่นะครับในปีนี้ปรากฏว่า ครึ่งปีผ่านไปเช่าขายได้แล้วประมาณ 3,900 กว่าไร่ซึ่งทะลุเป้าไปแล้วเราต้องปรับเป้าใหม่นะครับตอนนี้แล้วยังรัฐบาลเองก็พยายามช่วยขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินการได้มาซึ่งสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับทำให้เป็นที่ดึงดูดของนักลงทุนมากขึ้นครับ ในส่วนของเศรษฐกิจโลกเองเนี่ยมีส่วนผลักดันนะครับเกื้อหนุนกับการลงทุนในประเทศเรามากนะครับเพราะว่านักลงทุนต่างๆจาก พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นไต้หวันเกาหลีเนี่ย พยายามที่จะหาทางมาลงทุนในพื้นที่แถว ประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไทยเป็นหนึ่งในแมกเนตที่ดึงดูดการลงทุนโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานของไทยที่มีความ ก้าวหน้ากว่าที่อื่นนะครับในขณะเดียวกัน การทำงานนะครับการลงทุนกับประชาชนคนไทยที่ผ่านมาเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของธุรกิจต่างๆที่มาลงทุนในบ้านเราเป็นส่วนช่วยผลักดันอย่างมากเพราะฉะนั้นอาจจะบอกว่าสถานการณ์ของโลกตอนนี้เป็นสิ่งที่ช่วยในการดึงดูดนักลงทุนเข้ามาในบ้านเราเพียงแต่ว่าโอกาสต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะสามารถ ดึงไว้หรือ capture ไว้ในบ้านเราได้มากน้อยแค่ไหนครับ จริงๆท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดเนี่ยนะครับตอนนี้มีการพัฒนาไปประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับซึ่งถือว่าพัฒนาไปตามแผนนะครับแล้วก็ภายในปลายปีนี้การก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานและท่าเทียบเรือแปลง B ก็จะเสร็จนะครับในส่วนของแปลง A และแปลง C เนี่ยเรากำลังศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่าจะทำอย่างไรที่จะดึงดูดนักลงทุนเข้ามาเช่าพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีส่วนของซิลพรเป็นที่ตกตะกอนของการสร้างท่าเรือนะครับการถมทะเลสร้างท่าเรือเนี่ยตรงนี้ก็จะสามารถนำไปเช่าทำโซลาร์ฟาร์มได้อีกนะครับเป็นรายได้เพิ่มเติมของกนอ.ในตรงนี้ก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งฮะว่าภายในปลายปีนี้เราก็จะเห็นความสำเร็จของท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 ครับ SmartPark ตอนนี้สำเร็จไปตามแผน 87% แล้วนะครับก็ในส่วนของ 87% นี้โครงสร้างพื้นฐานก็จะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราพยายามเดินสายนะครับดึงดูดนักลงทุนต่างๆที่สนใจให้เข้ามา จับจองพื้นที่นะครับตอนนี้ก็ มี potential ที่จะเข้ามาอยู่หลายรายอยู่นะครับเราพยายามที่จะให้เขาเห็นว่าโอเคพื้นที่ของ SmartPark ที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็มีความสำคัญครับกนอ.เองก่อนหน้านี้เนี่ยเราพยายามมีนโยบายที่จะ transform เป็น 4.0 นะครับ Industry 4.0 หรือเรียกว่า Digital Transformation ซึ่งเราพยายามที่จะนำ ความรู้นวัตกรรมความทันสมัยของ IT เนี่ยมาช่วยในการพัฒนาองค์กร ตอนนี้เราพยายามทำให้ทุกกล่องทุกแท่งเนี่ยพยายามเชื่อมโยงกันให้ได้นะครับฐานข้อมูลจะต้องเป็นฐานข้อมูลเดียวกันนะครับการตัดสินใจจะต้องมาจากข้อมูลที่ถูกต้องตรงกันทั้งหมดนะครับแล้วก็รูปแบบการขอข้อมูลการเรียกข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจของผู้บริหารเนี่ยจะต้องเป็นข้อมูลที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในสภาวะฉุกเฉินข้อมูลในการบริหารสถานการณ์ปกติข้อมูลในการอนุมัติอนุญาตต้องอยู่บนพื้นฐานเดียวกันอันนี้เลยเป็นที่มาของการคิดแพลตฟอร์มขึ้นมาแพลตฟอร์มหนึ่งแพลตฟอร์มนี้เราเลย คิดว่าจะต้องนำข้อมูลต่างๆทั้งในอดีตและปัจจุบัน มารวมกันทั้งข้อมูลเรื่องของใบประกอบสิทธิที่ดินต่างๆนะครับหรือข้อมูลการตั้งโรงงานสารอันตรายต่างๆเนี่ยมาอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันที่สามารถเรียกดูได้อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของ DigitalTwin ที่เราพยายามจะพัฒนานิคมที่เป็นภาพเสมือนนะครับของนิคมปัจจุบันให้อยู่บนโลกดิจิทัลนะครับ